สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ID ที่ 1213 ราคาถูกวัวตายควายล้มเลยฮะ เอาไปเลย 3,500 บาทครับ กับรหัสที่มี skin Ultimate Q-Len Secret Blade พร้อมกับ Ultimate Skin Richter Susano ขออภัยนะฮะ Miracle เลยนะฮะ Q-Len ไม่ใช่ Ultimate นะ ก็ภาพรวมเดี๋ยวผมบอกเลยว่าถ้าไปเติมเอง 3,500 นะครับ ได้แค่คิวเลนกับตัวละครคิวเลนอะไรประมาณนี้คือคงได้น้อยมาก แต่ถ้าซื้อดีนี้ได้ฮีโร่ 80 กว่าตัว skin อีกหลักร้อยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นของคุณในราคา 3,500 บาท ดังนั้น มีอะไรบ้างไปดูอย่างละเอียดกันเลยครับ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นในดีนี้ฮีโร่ 85 skin 112 เล่นไป 6,000 เกม win rate 49.7% นะครับ คนกดไลค์ด้านข้างเนี่ย 500 กว่าคนนะ ฮีโร่หลักๆที่ดีนี้เจ้าของนั้นนิยมเล่นไว้ก็จะมีโอเมก้าริกเตอร์ไฮเตเกรกเรียวมาเอลซูซิเนเทรียคิวเลนแลชนาคอสดินแลกมูหลาเชลนัทไรท์และตัวละครอื่นๆอีกมากมายครับ ประวัติการเล่นนะครับ มีสกอร์ MVP Legendary Pentakill ตามด้านบน ส่วนการเล่นจัดอันดับ Grand Battle และโหมดอื่นๆนั้นมีดังต่อไปนี้เลยครับ โอเค ฉายาสมรภูมิแชมเปี้ยนชิพก็นี่ฉายาสมรภูมิที่ภูมิใจนำเสนออย่างมาก นั่นก็คือเป็นหนึ่งใน เรียกได้ว่าไงหนึ่งใน ประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่เป็นผู้เล่นเม็ดส้มของตัวละครอย่างโอเมก้าและคุณขายผมขาย 3,500 ผมขายแค่ 3,500 แต่ผมมี ID ที่เป็น top เม็ดส้มของตัวละครโรมมิ่งที่คนเล่นโคตรเยอะอย่างโอเมก้าดังนั้นใครก็ตามที่ซื้อ ID นี้ไป ผมบอกเลยว่าจะได้ฉายา ตรงนี้เนี่ยติดตัวไปกับ ID ตลอดนะครับ ก็จะเป็นเม็ดส้มไปเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นเหมือนสิ่งที่ถ้าใครซื้อไปเนี่ยได้เซอร์ไพรส์ตรงนี้แน่นอน เพราะว่าในภาพโปรโมทผมไม่ได้ใส่ในส่วนของเม็ดส้มตรงนี้ไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ไปฟรีๆในจุดนี้ที่เจ้าของเก่าเขาทุ่มเทปั้นไว้ให้คุณเลยนะครับโอเค Carino Chase ก็มีสูงสุดคือ Diamond 3 นั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ไปต่อที่ฮีโร่และ skin อย่างละเอียดนะครับ เริ่มกันที่ฮีโร่ครับ ID นี้มีถึง 85 ตัวไล่ตั้งแต่ตัวแรกนั่นก็คือเบลดัมผมจะเลื่อนจากเบลดัมไปล่างสุดคุณผู้ชมดูเลยครับ ใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น HD และกด Stop นะครับ เนี่ยนะฮะนี่คือฮีโร่ทั้งหมดนะ ก็คุณผู้ชมที่ดูก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ก็เหรียญในเกมมือถือ 21,000 นะครับ สามารถไปตัดสินใจซื้อตัวละครบางตัวภายหลังได้ไม่ยากเย็นนะครับ โอเค นี่คือฮีโร่ทั้งหมด ใครดูไม่ทันย้อนคลิปเอานะครับ ถัดมาคือ skin 112 skin เดี๋ยวเราไปไล่กันตั้งแต่ skin ตัวแรกที่ขึ้นสถานะว่ามีแล้วเลยนะฮะ โอเค เลื่อนไกลนิดนึงครับ skin เกมนี้มีตั้ง 400-500 ตัวแล้วนะฮะปัจจุบัน อ่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเป็น skin ตำนาน AIC 2017 Sanit Blood Knight คุณผู้ชมครับ ID นี้ทำการซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยคุณจะได้ไปเลยนะ มี Valor Pass ของคริซี่ของมิน่า Limited Hayate Limited Dilac Mortos skin Ultimate ของ L'Oreal DY Grace นะครับ แล้วก็มี Legend ของ Malot ของเทน skin Evo Wukong Well 2 ครับ Legend Emily Legend Butterfly Superman นะครับ Legend ของ Volca Ultimate Skin Caffeine Cherry Blossom นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Legend Greg ยังมี Ultimate Skin Richter Susano นะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่า Richter ล่างนี้เนี่ย 1,200 คูปองนะครับ ไปเติมเองก็ 1,000 บาทครับ ดังนั้นถ้าเราคิดกันง่ายๆครับskin Q-Len Secret Bed ที่เป็น Miracle Skin เนี่ยมันเพิ่งมา กิจกรรมมันก็หมดกันส่วนใหญ่ 2,000 ถึง 2,500 บาท ดังนั้นถ้า Richter นี้คือ 1,000 skin Miracle ของ Q-Len คือ 2,500 2 skin นี่ล่อไป 3,500 เลยนะฮะ ซึ่งเท่าราคาที่ผมขายเลยอ่ะ เหมือนคุณได้หลายหลายอย่างไปในแบบฟรีเลยอ่ะ เม็ดส้มอย่างเงี้ย คุณไม่มีต้นทุนที่จะต้องไปปั้นเอง คุณได้ฉายาตรงนั้นติดตัวไปเลย นะฮะ มี Ultimate Skin ของ Wukong Legend ของ Ryoma Arduin Senesquia และก็ skin Limited Rexta skin ครบรอบ 5 ปี d l a c Infinity CEO Limited Kira และ skin ต่างๆ แล้วก็นี่เลยครับ หาโคตรยาก skin แจกฟรีหาเลยวะ ยากมากที่จะมี Volcard Mountain General ครับ อันนี้คุณผู้ชมจะได้ไปเลยนะครับ แล้วก็มี Limited ของ Vila Nightmare Kiss Supreme Skin ของนาคอสล่างชุดกันหนาวสีเขียว Supreme ไอริชุดเกราะสีแดงนะครับ skin Limited ต่างๆ ของเทนของเพนของเซลฟิตแวนเทลนาตวีล่านาริยาเนี่ยนะครับเวเรสฟลอเรนติโนแอนเนตเวเรสคาเฟนี่ Limited ล่างแฮกสไปเออร์หายากมากครับ แล้วก็มี Limited เตียวเซียนคริซี่ Limited นะครับ แล้วก็ skin Limited มาลอดไนบีสรวมถึง skin ที่ต้องคลิกให้ดูนิดหนึ่ง Miracle Skin คิวเลน Secret Base ครับ ที่ผมบอกครับ ถ้าซื้อ skin สม skin นี้นะครับ แล้วก็ไปซื้อริกเตอร์เนี่ย ผมว่า 3,500 เอาไม่อยู่นะครับ ดังนั้นการซื้อ ID นี้ไปแล้วได้ 2 skin นี้ไปด้วยเนี่ย โอ้โห คุ้มแล้วฮะ แล้วก็ยังมี limited อื่นๆอีกมากมายครับ skin จากเทศกาลต่างๆอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเลื่อนล่างสุดไปบนสุดให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่คือ skin ทั้งหมดใน ID ROV ตัวนี้ครับ อ่ะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะผมสำหรับผมนะ 112 skin กับฮีโร่อีก 85 ตัว และอัดแน่น skin ทั้งคิวเลนMiracle แล้วก็ Ultimate Skin ของ Richter เนี่ยค่อนข้างใหม่ล่าสุดสำหรับผม แล้วก็เป็น ถ้าผมงบน้อยอ่ะ ID นี้ก็คือตอบโจทย์สำหรับผมมากนะครับโอเค hero skin จะประมาณนี้ครับ ไปต่อกันที่ rune ละกัน rune ใน ID นี้สำหรับผมก็คือโหดหลายสายมากๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะ ก็จะมี rune สายเวทนะครับ rune Sage เนี่ย rune Desolate เนี่ยเรียกได้ว่าสาย mage เนี่ยมีทั้งแบบพลังเวทล้วนแล้วก็เจาะเกราะเวทให้เลือกเลยนะ ส่วนสาย critical นะครับมีทั้ง Rampage และก็ Rage นะครับ Onslaught อันนี้ที่เป็น rune เจาะเกราะก็มีนะครับ มี Golden Body ที่เป็นของ rune สายแท้งด้วยนะคุณผู้ชมก็จะได้ไปเลยนะครับ Awake ที่เป็น carry ตีเร็วก็จัดไว้ให้นะครับผม rune สีแดงเนี่ยถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมเลย ส่วน rune แถวม่วงเนี่ยนะครับมี Protect ของสาย Roaming Tank Blood Magic ของสาย Mage Essence Reaver ของสายดูดเลือดพวกนาคอสมู่หลานอะไรเงี้ย Assassinate กับ Spirit ของสาย Carry Assassin เนี่ยมีหมด Prowess ของสายพลังชีวิต Secret Incantation อันนี้ของสาย Mage Purity ก็มีเนี่ยนะครับแล้ว cooldown มี 2 แบบเลยนะ Dragon Claw ก็มี Stain ก็มี เรียกได้ว่า ID นี้ rune ครบทุกสาย เล่นตัวละครอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น Carry Assassin Mage Fighter Support Tank มี rune รองรับให้ตัวละครนั้นๆเสมอ เพราะว่า rune ส่วนใหญ่ที่ ID นี้มีเป็น rune ที่ global เล่นได้หมด และก็ช่อง rune มีถึง 17 ช่องนะครับคุณผู้ชมสามารถจัดได้ตามสไตล์การเล่นของคุณเลยนะครับ โอเค rune จบไปต่อกันที่ปรับแต่งมีอีโมจิทั้งหมดทั้งมวลตามนี้ครับคุณผู้ชมใครดูไม่ทัน stop ภาพได้เลยนะครับ โอ้เยอะนะเนี่ย เยอะกว่า ID หลักหมื่นผมอีก <laughs> นะครับเอาไปเลยฮะทั้งหมดนี้ ถัดมาคือเอฟเฟกในการ warp ตามนี้เอฟเฟกสังหารตามนี้และเอฟเฟกวิ่งครับตามนี้ฮะปิดท้ายกันไปด้วยภาพคลังของใน ID นี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปดูกันที่คลังของนะโอเค ก็จะมีบรรดาตราอัญเชิญอีโมจิต่างๆ แล้วก็บัตรเช่า hero skin อีกจำนวนมากนะครับ พร้อมกับไอเทมคงเหลือจากกิจกรรมต่างๆ บัตรเปลี่ยนชื่อสำรองไว้ให้ถึง 6 ใบ เอาไปเลยครับ แล้วก็ไอเทมจิปาถะจากคลังของที่เหลือก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วครับ คุณผู้ชมจะเก็บไว้หรือขายทิ้งก็ได้แล้วแต่คุณนะ โอเคครับคุณผู้ชมและนี่คือทั้งหมดของ ID ที่ 1213 ครับ 3,500 บาทเม็ดส้มโอเมก้าเอาไปฟรีๆ และก็ยังมี Limited Miracle Ultimate อีกโคตรเยอะที่คุณผู้ชมจะได้ไปกับ ID นี้ ดังนั้นใครก็ตามที่ดูจนจบผมว่า 3,500 เนี่ย คุณต้องเร่งมือนิดนึงนะ เพราะมีโอกาสสูงที่ ID นี้จะขายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถ้าชอบถ้าสนใจสามารถ inbox มาสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจ J เติมเกมนะครับ ลิงก์ผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ